มันหัวมันเล็ก What? มีอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ไอ้สัส
Sit down. Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
ไปขวา
ลองแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล
โอ้ยโดนหัวแน่วะ อย่ามาเล่นกับจานจี
I have the spike.
บีไปซีได้
เอาปืนหากัน
เป็นนี้ดี
ปืนโบราณ
โอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยเข้ากับแมปไอ้สัส
30 seconds.
เรียกว่าของทีม
น้ำแล้วสด
One enemy remaining.
ยิงยิงไป15นีออนอ่ะ อุ้ย
เนี่ยเป็นคมจริงนะใช้
ออกแล้ว
โคตรคม
เป็นสีไว้ยังไงเราอะ
โคตรดีเลยว่ะ
เมนตอนหนึ่ง55อุ้ย เข้าหัว เมนโอ้
เดี๋ยวติดไฟปะ
Spike down A.
เจ็บสไนนะ
Last player standing.
<laughs> หยุดพอดีเลยไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อ้าวเสียงรุดอย่างงี้โอ้โห
เอกเด้ง
ดีไงมันไม่เห็นเลยเอ้าโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวเลย
ซ้อมบอทซ้อมบอท
Last player standing.
ไปทางเดินยิงซะแล้ว
Spike planted.
เธอยิงกันหมดเลยเอา มันโดนแฟดตัวเองเหรอ
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ย
บ้าบ้า
เดินยิงเหรอไอ้สัตว์
Last player standing.
อุ้ย ไม่ แม่งจ้องจ้องจ้องละแขน เออมันติ่มอะ
One enemy remaining.
โอ้
มาละ
มาดิ
Last player standing.
ข้างล่างเลยก็ ยังอันตีอีกแล้วเหรอ ในกล่อง
Spike planted. One enemy remaining.
เห็นแวบๆเห็นแวบ
Yeah, boy.
ๆอุ้ย โรมา
Spike planted.
โอ้โหสไนด์ ไปลอง เอ้ยไม่ใช่กล้องเอ้ยเบนเบนอุ้ยสวย เหี้ย เอาวะ โอ้โห
เสียวหลังมาก
โบ
เพราะว่า
เอา ออกมาเฉย ไฟได้ ที
ไงเอส50
One enemy remaining.
ซ้าย โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหลกพอดีเลยสัตว์
40แชมเบอร์
ตายยังไม่โดนเลย
Planted. One enemy remaining.
อุ้ย
โดนได้ยัง
มันเดินออกมาพอดีเลย
พอ
โอ้
เดี๋ยวไปฮอ
อะไรข้างหน้า
หน้ามึงอะไร หน้ามึงอะ
อยู่ละ
One enemy
อุ้ย คมได้
ทำได้ไงวะ
โอ้ย
Lucky man
ไม่มีหรอกครับลัคกี้อะไร
ไม่มีหรอกครับลัคกี้มีแต่รักเธอ
โอ้โห ไปหลบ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  เออ โอ้ไม่ได้แล้ววะโอ้โน โอ้โนโดนกันหมด3 คน3หน่อ โอ้โน
สกิล2ตัว โอ้ยเข้ามาในไซส์ตัวนึงเน็ต
โอ้โห ลงเอ้ยในซ้ายหมดเลยตรงนี้กับตรงนี้
Last player standing.
มีตัวเต้ขวามือ
One enemy remaining.
อืม
That was quite fun. Down A.
เซลเซลเซล
เอ้า โอ้ ว่าเสร็จแล้ว
มีอีกตัวปะ
One enemy remaining.
นี่
โอ้เปลี่ยนแม็ก
โอ้ย
เ
เสียงเปลี่ยนแม็กของนายมันดังมาก
นี่คือโคตรเบียวสัส
เดี๋ยวทำไมวะไอ้
ใจ
เออ เดี๋ยวจะโดนนาเซนกันนะ
เบียวเพราะแบบเนี้ยที่เขาเบียวเพราะแบบเนี้ย
อะไรวะ